หลังจากที่กินกาแฟตัวนี้แล้ว มันรู้สึกเบาเนื้อเบาตัวสบายตัวขึ้น สายตาก็รู้สึกแจ่มขึ้นทุกวัน เลยได้ต้องกินประจำ สายตาอย่างที่เคยเป็นต้อเนื้อก็หายนะคะ
เราขับรถมีอาการปวดตามแข้งตามขาเพราะว่าพอเราได้ทานแล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้นค่ะ หายปวดแข้งปวดขาค่ะ อยากให้ทุกคนมาลองดูนะคะ ว่ามันดีแค่ไหน
เบาเนื้อเบาตัว เดินเหินลุกเดินง่ายขึ้นเบาตัว การขับถ่ายก็ดี เราการขับถ่ายดีขึ้น แล้วก็เวลาไปทำงานก็ไม่เหนื่อย อย่างผมขับรถไถมาทุกวันผมขับรถไถรถแทรกเตอร์ ธรรมดามันจะเหนื่อย มันจะเหนื่อยแบบเหนื่อยผิดปกติคือมาทานตัวนี้แล้วรู้สึกว่ามันเหนื่อยน้อยลง
ก็รู้สึกว่าดีสายตาดีขึ้น อืมแบบว่า เวลาร้อยเข็มเนี่ยจะมองไม่เห็น แต่พอกินกาแฟก็ประมาณ อ่าสามเดือนมั้งสามเดือน ตารู้สึกดีขึ้น แล้วก็ร้อยเข็มได้ค่ะค่ะมองเห็นชัดขึ้น ผิวพรรณอะไรก็ดูดีขึ้นค่ะ
แต่ก่อนนี้ปวดตามข้อ ปวดตามข้อแล้วก็ตามข้อข้อเท้าข้อมือนะคะ ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้คลายขึ้น แต่ก่อนนี้นิ้วล็อก คือคือไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนาะอยู่ดีๆมันก็ล็อก แล้วทีนี้เดี๋ยวนี้หายแล้วค่ะ เป็นเป็นปกติแล้ว เมื่อก่อนนี้ถ้าถ้าสมมติว่าเราถอดแว่นเนี่ย จะจะมองไม่เห็นหน้าคนเลย แต่แต่เดี๋ยวนี้ก็ถอดถอดได้ก็จะเห็นเห็นหน้าคนเลยว่า เออว่าเป็นใครนะคะ จะทานกาแฟนี่ตอนเช้าหนึ่งซอง บ่ายอีกหนึ่งซองนะคะ อ่าหัวใจไม่ไม่ไม่สั่นเลยนะคะ รู้สึกว่าดีมาก